ตั้งแต่ผมเริ่มทำ YouTube ในอเมริกามา สี่ ปีนะครับ มีคน message เข้ามาถามทั้งในเพจแล้วก็ผ่านทาง YouTube เองนะฮะ เยอะมากๆเกี่ยวกับเรื่องการมาทำงานในอเมริกา เรามาเริ่มต้นด้วยคำถามยอดฮิตก่อนเลยแล้วกันนะครับว่า จะมาทำงานที่อเมริกาต้องทำยังไงบ้าง ถ้าเกิดใครได้ติดตามผมมาตลอด ก็จะทราบดีนะฮะว่าการที่จะมาทำงานในอเมริกาได้เนี่ย ผมจะพูดเสมอเลยย้ำๆเลยนะว่า จำเป็นจะต้องมีเอ่ออย่างน้อยๆเลยก็คือ work permit นะครับ work permit ก็คือเป็นใบที่เอ่อ เหมือนเขาอนุญาตให้ทำงานได้ แต่ยังไม่ใช่เป็นคนของประเทศเขา ก็จะเป็นลักษณะทำงานอยู่บริษัทที่เมืองไทยที่มีบริษัทแม่อยู่ในอเมริกาเชื่อมโยงกันอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ถูก ทางบริษัทแม่ในอเมริกาเรียกตัวมาเพื่อมาทำงานให้เขาที่อเมริกา พวกนี้ก็จะได้เป็น work permit อาจจะมาอยู่ สามปี ห้า ปีแล้วแต่สัญญาของทางบริษัทนะครับ แล้วก็กรณีที่ สอง ที่ได้ work permit ก็คือในกรณีที่คนกำลังทำ ใบเขียว ก่อนที่จะได้ใบเขียวเราก็จะได้ work permit มาก่อน ก็คือเราสามารถไปทำงานได้ละ สอง จะทำงานถูกต้องตามกฎหมายในอเมริกาได้ก็คือ ใบเขียวครับ ใบเขียวนี่ก็คือจะกระเถิบขึ้นมาอีกขั้นละ work permit เนี่ยมันจะเป็นแค่ใบ อนุญาตให้ทำงานได้ แต่ยังไม่ใช่คนของเขา แต่ใบเขียวหรือที่เรียกกันว่า green card นะครับ มันเป็นเหมือนเราก้าวเข้ามาครึ่งหนึ่งแล้วที่จะเตรียมตัวเป็นพลเมืองของเขานะฮะ สามารถทำงานได้ทุกอย่าง แล้วก็สามารถอยู่ในอเมริกาได้ ตลอด แต่ออกนอกประเทศได้ไม่เกิน หก เดือนนะครับ ต้องรีบกลับเข้ามา เพราะใบเขียวมีสิทธิ์โดนยึดคืนหรือตัดขาดได้นะครับ ใบเขียวได้มายังไงใช่ไหมฮะ ทางแรกอย่างที่ผมได้ก็คือครอบครัวมาทำธุรกิจที่นี่นะครับ เปิดร้านอาหาร แล้ว ก็สามารถ apply ใบเขียวให้ผมได้ ผมก็เลยได้มาจากครอบครัวก็คือในกรณีที่ได้จากครอบครัวนะครับทางที่สองก็คือ แต่งงานกับคนที่เป็นสัญชาติอเมริกัน ไม่ว่าจะเป็นชายไปแต่งหญิง หญิงไปแต่งชายหรือชายแต่งชายอะไรก็แล้วแต่ก็จะสามารถได้ใบเขียวได้ ต้องแต่งกับคนที่เป็นสัญชาติอเมริกันนะย้ำ มาเรียน พอเรียนจบไปฝึกงาน ฝึกงานกับบริษัทใหญ่ๆ ถ้าเราทำงานดี แล้วเขาชอบในผลงานของเรา เขาก็จะทำเรื่องออกใบเขียวให้นะครับ เหมือนหลายๆคนที่ผมสัมภาษณ์ไปในช่องลอง ลองไปย้อนๆดูกันก็ได้ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ท้ายคลิปนี้ก็ได้นะฮะ อันที่สามนะครับ จะทำงานถูกต้องตามกฎหมายได้ในอเมริกาก็แน่นอนครับ เราก็ต้องเป็นพลเรือนของเขาครับ อย่างตอนนี้ผมก็ถือสัญชาติอเมริกันมาน่าจะสิบกว่าปีละ บางคนถามว่าต้องอยู่กี่ปีถึงจะได้สัญชาติอเมริกัน ตอบไม่ได้ครับ คือเรื่องราวการดำเนินชีวิตโอกาสและช่องทางของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ มันไม่มีกำหนดว่าจะต้องอยู่ สี่ ปี ห้า ปีแล้วจะได้เป็นสัญชาติ หรือว่าต้องอยู่ สิบ ปี ยี่สิบ ปี แล้วคุณจะได้สัญชาติเลย มันมันไม่ได้ บางคนอยู่ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ปียังไม่ได้สัญชาติอเมริกันก็มีเยอะแยะครับ มัน มันตอบยาก ทำยังไงให้ได้สัญชาติอเมริกันนั่นเหรอฮะ เราต้องมีใบเขียวก่อนครับ พอเราได้ใบเขียวมาแล้วเนี่ยเขาก็จะมีกำหนดนะครับ แล้วแต่กรณีของแต่ละคนนะครับ สาม ปี ห้า ปีถึงจะสามารถไปสอบเพื่อที่จะเป็น American citizen ได้นะฮะ มีคำถามถามเข้ามาบอกว่าพี่ครับ จะมาทำงานที่อเมริกาเนี่ยสามารถติดต่อผ่านเอเจนซี่ไหนได้บ้างนะครับ เท่าที่ผมอยู่มานะผมไม่เคยได้ยินนะครับว่ามีเอเจนซี่รับคนมาทำงานที่อเมริกานะฮะ เพราะว่าอเมริกาไม่เหมือนบางประเทศที่เขามีเอเจนซี่รับไปทำงาน มันไม่เหมือนกัน อยากจะมาขับรถบรรทุกในอเมริกาต้องทำยังไงบ้าง จริงๆในคลิปที่สัมภาษณ์ไม่ว่าจะเป็นพี่เสือหรือน้องปิ่มนี่ก็บอกไปหมดแล้วนะฮะว่าจำเป็นจะต้องมีใบเขียวเป็นอย่างต่ำนะครับ ใบเขียวก็คือ Green Card นะฮะ หรือไม่ก็เป็น American Citizen นะครับ ถึงจะสามารถขับรถบรรทุกได้นะครับ แล้วก็ต้องไปเรียนก่อนด้วย เรียนก็คือมาเรียนที่นี่นะ เพื่อที่จะสอบแล้วก็เอาใบ license ไปขับรถบรรทุก ไม่ไม่มีเอเจนซี่รับมาขับที่นี่นะครับ เขาไม่รับนะฮะ ต้องเป็นคนในเท่านั้นนะครับ อยากมาเป็นช่างไฟฟ้าในอเมริกานะครับ ผมมีดีกรีช่างไฟอยู่ที่เมืองไทย สามารถเอา เรซูเม่มาเทียบวุฒิมาสมัครงานได้ไหม ไม่ได้ครับ เรซูเม่ที่เมืองไทยหรือวุฒิต่างๆที่เราเรียนมาจากไทยเนี่ย อเมริกาไม่รับครับ จำเป็นจะต้องมาเรียนที่นี่ให้จบเพื่อที่จะไปทำงานตามสาขาที่เราต้องการ ต้องมาเรียนที่นี่เท่านั้นครับ แล้วพอจบเราก็อาจจะมีโอกาสได้ไปฝึกงาน แล้วก็บริษัทก็อาจจะจ้างเรานะครับ แต่ย้ำต้องเป็นบริษัทที่ใหญ่พอรายได้สูงพอที่จะจ้างพนักงานต่างชาติและออกใบเขียวให้เรานะครับ อันนี้ก็เป็นคำถามยอดฮิตในช่วงนี้เลยนะฮะ ถามว่านักท่องเที่ยวบินไปที่อเมริกาแล้วสามารถฉีดวัคซีนโควิดได้ไหม เอ่อฉีดได้ครับ ฉีดได้ อันนี้ผมถามมาเรียบร้อยแล้วนะ เฉพาะในรัฐเท็กซัสนะ รัฐอื่นนี่ผมไม่รู้นะ กฎมันอาจจะต่างกัน หรือสถานที่ฉีดขั้นตอนการฉีดอะไรเงี้ยมันอาจจะต่างกัน แต่ว่าในเท็กซัสเนี่ยที่ผมถามมานะครับ ในเมืองของผมเองเนี่ย เราสามารถเดินไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตได้เลย Walmart ก็มีนะครับ แต่ตัวผมเนี่ยผมไปฉีดที่ Sam's Club นะครับ ผมเดินเข้าไปที่ pharmacy เลย แผนก pharmacy แล้วก็ไปบอกเขาว่าจะฉีดนะครับ เขาก็จะนัดวันมาฉีดนะฮะ อย่างที่ เอช อี บี นะครับ ก็ก็มีสามารถเดินไปที่ แผนก pharmacy แล้วก็ไปไปนัดกับเขาได้เลย ไม่ต้อง register อะไรครับ ก็คือไปคุยกันตรงตรงหน้าเคาน์เตอร์เลย แล้วเดี๋ยวเขาก็จะนัดวันฉีดอีกทีสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะไปฉีดก็เพียงแค่คุณเอาพาสปอร์ตแล้วก็ในพาสปอร์ตมันก็จะมีวีซ่าใช่ไหมฮะเนี่ยแหละเอาพาสปอร์ตที่มีวีซ่าแนบไปด้วยนะครับ เอาไปโชว์เขาก็สามารถฉีดได้ฟรีครับ ตอนนี้มีคนจัดทัวร์พาไปเที่ยวอเมริกาแล้วแถมฉีดวัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสันด้วย จริงหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่ได้อยู่เมืองไทย <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าทัวร์นี้จริงหรือเปล่า แต่ แต่เท่าที่รู้ว่าจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนี้อเมริกาเขายกเลิกไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ หรือผมตกข่าวเขาเอากลับมาใช้เหรอ ไม่ไม่น่าเอากลับมานะ เพราะว่า เหมือนเปอร์เซ็นต์ในการป้องกันมันน้อย แล้วพอคนฉีดไปมีคนติดหลังจากที่ฉีดไปไม่นานก็ติดโควิดอีกรอบอะไรเงี้ยเขาก็เลยยกเลิก เท่าที่รู้เหลืออยู่แค่ไฟเซอร์กับโมเดอร์นาของผมเนี่ยผมฉีดโมเดอร์นานะครับ คอมเมนต์นี้บอกว่า คนไทยไปอยู่อเมริกาความรู้สึกก็เหมือนเอ่อประเทศเพื่อนบ้านเราที่แบบเข้ามาอาศัยอยู่แล้วก็ทำงานเป็นแรงงานต่างด้าวอะไรเงี้ยไปอยู่ให้เขากดกดหัวดูถูก คือ เขาจะกดหัวเขาจะดูถูกเรา อันนั้นมันขึ้นอยู่กับการดำเนินชีวิตของเรา ถ้าเรามาแบบถูกกฎหมายทุกอย่างนะครับ เราไม่หลบซ่อน เราไม่หนี เราไม่โดดวีซ่า เขาไม่มีทางดูถูกเราได้ครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรามีทุกอย่างนะฮะ ใบเขียว สอบเป็น citizen ได้ เรามีงานทำ บางทีชีวิตคนไทยหลายๆคนนะฮะ ดีกว่าฝรั่งเจ้าของประเทศตั้งเยอะตั้งแยะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เจ้าของร้าน เจ้าของธุรกิจ เป็นทนายนะครับ ตำรวจทหาร มีทุกอาชีพเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ผมทำงานเป็นผู้ช่วยเชฟอยู่ใน เอ่อ คล้ายๆบ้านพักคนชรานะครับ เป็นคอนโดมิเนียมของคนชรา ทุกครั้งที่มีการประชุมเนี่ย จะต้องมีเรื่องของการให้เกียรติกันเนี่ยเข้ามาพูดในที่ประชุมเสมอนะครับ เขาจะย้ำมากๆเลยในเรื่องของการแตะเนื้อต้องตัวไม่ว่าจะเป็นชายไปแตะหญิงเล่นกันหยอกล้อกัน เขาบอกว่าต้อง ต้องมีระยะนะครับ อันนี้เขาระวังเป็นอย่างมากเลยนะฮะ การให้เกียรติกันไม่ว่าคุณจะเป็น supervisor นะครับ คุณเดินผ่านคนล้างจาน คุณก็ต้องแบบให้เกียรติ ต้องทักทาย ไม่ใช่หยิ่ง อันนี้คือเป็นสิ่งที่เขาพูดกันบนโต๊ะประชุม ทุกครั้งที่มีการประชุมจากประสบการณ์ที่ผมได้ทำงานกับองค์กรต่างชาติมานะครับ อยากย้ายไปอยู่อเมริกาเหมือนกันนะคะ แต่ช่วงนี้ ข่าวกระแสการเหยียดแรงเหลือเกิน กลัวค่ะ กลัวไปแล้วโดนทำร้าย จริงๆในการก่ออาชญากรรมข่าวการทำร้ายร่างกายลักษณะนี้มันมีมาตลอดเวลาตั้งแต่ผมมาเหยียบอเมริกาแล้วนะฮะ ส่วนใหญ่ที่เห็นในข่าวนะครับ คนที่มาทำร้ายร่างกายคนเอเชียต่างๆ จะมีคดีมีประวัติคดีความอยู่แล้วทั้งนั้นนะฮะ มันเหมือนเป็นพวกอาชญากรอะ แต่ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วมันเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยครับ มันไม่ได้ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเจอนะครับ เอ่อ แต่ก็ต้องขอแสดงความเสียใจสำหรับคนที่เจอเหตุการณ์พวกนี้ด้วยนะครับ ระวังตัวไว้ก็ดีครับ อย่างตอนนี้ที่หนักๆก็คือแคลิฟอร์เนียกับนิวยอร์กนะครับ เพราะว่าเป็น เป็นเมืองเป็นรัฐที่มีคน นานาชาติไปอยู่กันรวมกันเยอะมากที่สุดนะฮะ ใครๆก็อยากจะไปอยู่เมืองแบบฮอลลีวูดนะครับ ใครๆก็อยากจะไปอยู่เมืองแบบซูเปอร์ฮีโร่นะครับ ก็คือนิวยอร์กนะฮะ พอคนไปรวมกันอยู่เยอะๆ มันก็เป็นธรรมดาครับ อาชญากรรมอาชญากรมันก็จะเยอะนะครับ เปอร์เซ็นต์ของการถูกทำร้ายมันก็จะง่ายกว่ารัฐอื่นๆ เท่านั้นเองนะครับ ที่อเมริกาสวัสดิการดีไหมครับ อืม ผมว่าดีนะครับ คือเราทำงานเสียภาษีตอนนี้นะครับ ยิ่งทำงานไวอายุยังน้อยๆ แล้วเสียภาษีมาเรื่อยๆ เสียเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีครับ ตอนเราเกษียณนะครับ รัฐก็จะส่งเงินให้เรานะครับ ทุกเดือนทุกเดือนใช้ แต่อันนี้แต่ละคนแต่ละเดือนตอนเกษียณได้ไม่เท่ากัน ก็ขึ้นอยู่กับว่าตอนที่เรายังทำงานเนี่ยเราเสียภาษีมากน้อยขนาดไหนนะครับ ได้ยินว่าที่อเมริกาค่ารักษาพยาบาลแพงมาก ถ้าจะย้ายไปอยู่นู่นเนี่ยกังวลเรื่องการรักษาพยาบาล อันนี้ไม่เถียง อันนี้จริงๆแพง แพงครับ แต่ว่ามันก็มีประกันเราสามารถซื้อได้นะครับ อันนี้พูดในกรณีที่อยู่แบบถูกกฎหมายนะครับ มีหน่วยงานช่วยเยอะนะครับ มันก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิด มีหลายคนดูคลิปของผมนะครับ ที่ไปสัมภาษณ์อาชีพต่างๆนะครับ คนไทยที่เป็นเจ้าของธุรกิจต่างๆ แล้วก็พิมพ์ทักเข้ามาบอกว่าผมอยากไปทำงานกับพี่เขาจังเลยนะครับ คือเจ้าของธุรกิจในอเมริกานะครับ ไม่ว่าจะธุรกิจใดก็ตามนะครับ ถ้าจะรับคนงานต่างชาติได้เนี่ย คือเขาจะต้องมีรายได้ที่มากพอตามที่รัฐบาลกำหนดนะครับ ว่าสามารถรับคนงานต่างชาติได้แล้วออกใบเขียวให้เขาได้ อย่างบอกว่าอยากจะมาเป็นช่างทำรถ อันนี้คือต่อให้เจ้าของกิจการรายได้สูงนะครับ เพียงพอที่จะออกใบให้เราได้ หรือเจ้าของกิจการอยากจะ import เข้ามาจากประเทศไทยเลย บางทีก็ทำไม่ได้ เพราะว่าทางอเมริกาเนี่ยเขาก็จะดูว่าความจำเป็นในการจ้างงานลักษณะเนี้ยจากนอกประเทศเข้ามาในประเทศมันจำเป็นหรือเปล่า คือมันไม่ใช่เป็นอาชีพที่แบบว่าเขาขาดแคลนถ้ามันเป็นอาชีพที่แบบว่าเออเรามี skill เราสามารถทำอะไรบางอย่างได้ที่แบบในอเมริกาเนี่ยเขาต้องการตัวมากๆเลย มันขาดแคลนน่ะคนคนที่สามารถทำแบบนี้ได้มันน้อยเนี่ยเขาถึงจะอนุญาตให้ผู้ประกอบการจ้างและนำตัวเข้ามาได้ ที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาก็เพื่อจะเป็นการตอบคำถามที่ผมโดนถามเข้ามามากมายเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้มีเจตนาที่จะมาเป็นแกนนำชวนคนให้ออกมาอยู่นอกประเทศนะไม่ไม่ใช่นะครับ ก็คือใครอยากมาก็มาใครอยู่ที่นั่นสบายแล้วก็ไม่ต้องมาลำบากที่นี่หรอกครับนะฮะมันไม่ได้ง่ายนะครับในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ต่างบ้านต่างเมืองไม่ใช่บ้านเกิดเราด้วยนะครับ หลายคนนะฮะก็ต้องม้วนเสื่อกลับบ้านนะครับ เพราะว่าไม่สามารถที่จะเรียนจบแล้วหางานได้ สาวๆบางคนอาจจะคิดแบบว่าโอ๊ยฉันไปก็เดี๋ยวหาสามีฝรั่งต้องระวังนะครับ บางทีก็ไม่ได้ง่ายๆนะครับ เจอฝรั่งไม่ดีก็เยอะนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับที่อยากจะมาใช้ชีวิตแล้วมาทำงานอยู่ที่อเมริกาแบบถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยในความคิดผมตอนนี้คือเรียนดีที่สุด เพราะว่าวีซ่านักเรียนเนี่ยสามารถทำงานได้ แต่ว่าต้องทำงานกับทางมหาวิทยาลัยที่เราเรียนเท่านั้นนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ กดด้วย